นี่คือสวนเกษตรนะครับ สวนเกษตร พอเพียง แห้งดีครับ แต่มันขึ้นแล้ว บรรยากาศฟินมาก ยิ่งตอนกลางคืนไม่ต้องสืบครับคันนี้เวลา ประมาณ 8-9 โมง แต่ลมยังแรงอยู่นะ เสียงลมว่อยๆ ดูแค่ใบไม้นะครับ ลมแรงขนาดนี้ดูใบไม้นะ นี่ครับบ้านสวน ของแท้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นป่ายางนะ นี่นะครับ เริ่มทำงานแล้วครับตัดหญ้าแล้วครับ <laughs> พ่อบ้านนะครับตัดหญ้าแล้วนะครับ สุดยอดครับบ้านสวน เรามาถ่ายกันแบบเรียวๆนะฮะตอนนี้นะครับ แดดก็แรงนะครับแต่ลมแรงมากกว่า อันนี้คือสระน้ำนะครับ สีจะออกขุ่นๆแต่ว่าสีสวยเลยนะ ของจริงนะสีสวยนะ น้ำในบ่อนะ เลี้ยงปลาพวกปลาตะเพียนปลาดุกอย่างเงี้ย เจ้าของบ้านบอก คุณมีความสามารถที่จะเอาขึ้นมันขึ้นจากบ่อได้ คุณก็สามารถกินได้นะครับ ก็คือเลี้ยงนะครับ แต่ว่าไม่มีความสามารถที่จะเอาขึ้นมากินได้ นะครับเขาสั่งใส่ดางนะครับ ใส่ดางนะ เขาบอกว่าปลาบ่อนี้ฉลาดนะครับ มีทางเดียวคือสูบนี่ครับ สูบออก สูบน้ำออกนะครับ แล้วเราจะได้กินนะ นะครับ บ้านสวน ไม่ต้องเลื่อนรู้ครับ แต่ว่าเป็นอะไรที่เรียบง่าย แล้วก็อยู่แบบร่มรื่นนะครับ เพราะว่าลมโกรกทุกวัน สวดยอดเลยลูกเพี้ย วันนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ อาจเป็นคลิปแรกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ ครีเอเตอร์มือใหม่ นี่ครับ หน่วยกำจัดหญ้า เขาเป็นใครไม่มีใครรู้ เขาคือผู้พิชิตหญ้านะ เราก็จะถ่ายให้ดูเรียวๆนะครับ ลมก็ยังแรงเหมือนเดิมนะฮะ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ได้อยู่บนภูนะครับ อยู่บนที่ราบนะครับ แต่ลมแรงมากเลย เมื่อคืนก็ลมแรงนะฮะ คิดดูบรรยากาศตอนกลางคืนมันจะ หนาวเหน็บขนาดไหนนะฮะ มาตอนกลางวันยังขนาดนี้นะครับ สุดยอดเลยครับบรรยากาศ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊ง ขอบคุณครับ เรามาชม พื้นที่ ปลูกอินทผลัมนะครับ วันนี้เราจะมา ดูการ ผสมเกสร อินทผลัมกัน